เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับชบอลกับเกม Poke Saga นะครับเป็นไงบ้างเราไม่ลงคลิปเกี่ยวกับเกม Poke Saga มา โอ้โห หลายอาทิตย์อยู่นะหรือเปล่าวะก็เกือบเดือนละมั้งเพราะว่าไปเล่นโตเกียวกูไงมีใครเล่นโตเกียวกูบ้างผีปอบโตเกียวอ่ะเราไปเล่นกันดูนะครับสนุกดีเลิกงานยามดีนะครับจะทำ victini ร่าง master จริงๆอ่ะจะทำชื่ออะไรวะดาร์กไลแต่ว่าดันไปแลก victini ซะก่อนนะครับเพชรก็เลยหมดนะครับไม่สามารถแลกดาร์กไลได้แต่ว่าเศษชิปยังเหลือให้แลกอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอเก็บเพชรเพิ่มก่อนมาใช้เท่าไหร่นะ 20,000 มั้งเพชรอ่ะนะครับเดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีคือเกือบซื้อแผ่นป้ายไม่ทันด้วยนะครับผมปลดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมั้งพลัง5.6 ล้านเองนะครับคือเป็นตัวที่แทบจะไม่ได้แตะเลยนะครับเพราะว่า มัน เหมือนจะแรงแต่มันก็สู้ไม่ไหวยุคนี้นะครับผมแต่ว่าทำร่าง master มาแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเก่งขึ้นแบบเยอะขนาดนั้นเนาะนะครับเดี๋ยวนะเช็คก่อนดิ skill เดิมๆมันมี cri ด้วย 50% ให้โปเกมอนไฟทั้งหมดอ๋อ ทั้งหมดเลยนะมี hit มี cri นะครับขอใส่ธาตุไฟโดนแน่นอน80โอ้โหคือ damage หมู่แต่ว่า skill คือตีโดนแน่นอน80ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ulti นี่คือออก skill ลด defense แล้วก็ speed defense แล้วก็ speed ของตัวเองเฮ้ยโห defense ลดว่ะแล้วก็ speed ลดด้วยนะครับมีผลต้อง3 turn คือทุก skill มีโจมตีโดนแน่นอน 80% นะครับ damage 300นะเป็นตัวเลขที่ถือว่า เยอะอยู่นะครับโอเคพอเป็นร่าง master แล้วความสามารถจะขึ้นมาขนาดไหนหรือไม่ขึ้นเลยหรือแค่ มาดูแล้วกันไป ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอสัก200ไลค์ได้ไหมโอ้โหไม่ได้ทำคลิป Poke Saga นานนะครับนานๆทีจะมีโปเกมอน master ตัวใหม่กว่าจะทำร่างแดงได้ก็ไม่รู้ว่าจะถึงปีหน้าหรือเปล่ากว่าผมจะเก็บได้ครบนะครับโอเค ร่าง master victini master มาแล้วครับผมว้า ก็น่ารักเหมือนเดิมเนาะนะครับแค่ตัวใหญ่ขึ้น โอเควันนี้ใช้เพชรไป 1,200 นะครับผมก็ใช้รีหาร่างแฝดด้วยแหละมาอ๋อตัวใหญ่ขึ้นอ้าวมาหลุดเฉยเลยเมื่อกี้นี้โอเคเราจะใส่เครื่องประดับให้ด้วยเป็น War King ละกัน นะครับเพราะว่าพลังน้อง victini ของเราค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็จะใส่ริบบิ้นให้ด้วยพลังตัวนี้เป็น6 ล้าน 1เลยครับมาดู skill กันก่อนดีกว่าท่านผู้ชมก็ passive ตอนแรกมีแค่ cri กับฮิตใช่ไหมเอ้ย เดี๋ยวนะเช็คก่อนเฮ้ย ความสามารถดูเพิ่มขึ้นมานะครับ passive นะครับในการต่อสู้ถ้าออกรบจะเพิ่ม 50% ความเสียหาย cri และ hit ให้ทั้งทีมนะครับอันนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็หลังจากทีมเราโจมตี Attack แล้วโจมตี Attack แล้วหมายถึงว่าโจมตีด้วย Damage Attack เหรอ ยังไงวะ ตัวเองจะได้รับผลชนะ1ครั้งผลนิ้วล้างไม่ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับมีผล5 turn ซ้อนทับ5ครั้งก็ถ้าซ้อนทับก็จะเป็น 100% เนาะนะครับเมื่อปล่อย skill ที่ไม่ใช่ skill Attack จะลบผลชนะของตัวเองให้เหลือ1ชั้น ที่ไม่ใช่ attack หมายความว่าไง หมายถึงว่าเป็น skill buff ที่ไม่ใช่ skill โจมตีหรือเปล่า หรือว่าเป็น skill ที่ทำ damage เป็น attack ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็ในการต่อสู้นะครับ เพิ่ม 5% special attack ให้ตัวเอง ลบผลต้านทานความเสียหายธาตุไฟของ skill สถานะ Primordia C ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ อันเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็น skill ของไคโอกาที่มันแบบธาตุไฟโจมตีโดนแบบ damage น้อยประมาณนั้นแหละนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะ สร้าง damage special attack ธาตุไฟ เมื่อโจมตีมีโอกาส cri สูง skill นี้มีโอกาสฮิต 80% ถ้าตัวเองมี buff ชนะโจมตีแล้วจะได้รับผลชนะอีกหนึ่งชั้นนะครับ คือมันเป็นตัวที่แบบลง damage จัดๆเลยเท่าที่อ่าน skill แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าไปเล่นจริงมันจะแรงขนาดไหนนะครับ แล้วก็ skill ที่2ธาตุสายฟ้านะครับ สร้าง damage special attack ธาตุสายฟ้าเมื่อโจมตีมีโอกาส cri สูง skill นี้สามารถโจมตีโปเกมอนที่บินได้โอกาสฮิต 80%นะครับ ถ้าตัวเองมี buff ชนะโจมตีแล้วจะได้รับความโกรธเพิ่มขึ้น 30 ต้องดูว่าแล้ว buff ชนะเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ต้องลองสังเกตเดี๋ยวจะลืมอีกนะครับ คือไม่รู้ว่าจะลืมหรือเปล่านะครับ skill 3นะครับ สร้าง damage special attack ธาตุพลังจิต skill มีโอกาสฮิต 80%ถ้าตัวเองมี buff ชนะโจมตีแล้วจะเพิ่ม 30% speed ให้ตัวเอง มีผล1 turn ลบล้างไม่ได้นะครับ Ulti นี่คือ damage 300 เท่าเดิมนะครับ สร้าง damage special attack ธาตุไฟ ปล่อยแล้วตัวเองจะถูกลด 10% Defense Special Defense และ Speed นะครับ มีผล 3 turn skill มีโอกาสฮิต 80%ถ้าตัวเองมี buff ชนะ โจมตีแล้วจะเพิ่ม 50%โอกาสติด cri และความเสียหาย cri ให้ตัวเองมีผล 2 turn ลบล้างไม่ได้ damage มันดูรุนแรงจริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น skill Z damage จะเพิ่มขึ้นมาอีก 30 นะครับ ก็คือมี cri นะครับ มี cri เหมือนเดิมนะครับ มี cri แล้วก็มีความเสียหาย cri อ๋อ แต่ว่าน่าจะโดนแล้วมั้งไม่มี 80 80 อะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าจะใช้ ulti ซิลแซแน่นอนเนี่ยสำหรับตัวนี้ โอเค อ่ะ กดเพชรไว้แล้วกันให้มันเต็มๆไปนะครับ อันนี้ต้องใส่ไหมคือเราไม่ได้ฟาร์มไว้เลยว่ะ ช่างมันก่อนแล้วกัน เอาแค่นี้แหละ พลังรวม6,100,000นะครับ skill ยีนไม่ได้ปลดนะครับมี skill ไดแม็กด้วยเพราะว่ามีร่างไดแม็กเนาะนะครับคะแนน6,000ปลดไม่ได้เพราะว่าค่าความโกรธไม่เต็มตัวนี้คือเป็นตัวที่ดองไว้นานมากเลยไม่ได้เพิ่มความโกรธเลยนะครับ แล้วก็เสริมการฝึกอ่ะไม่มีนะ ไม่มีเลยนะครับผมไม่มีเลยไม่ได้ปลดไม่ใส่อะไรให้เลยนะครับปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ปลดคุณสมบัติช่อง 2 และ 3 นะครับ รอบนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่ะ สายฟ้า มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยกดเพิ่มนะครับผมเอาแค่นี้ก่อน ลืมให้ดูดิส skill อ่ะ แบบนี้เลยนะ ง่อยๆแบบนี้เลยนะเวล4ไม่เต็มนะครับโอเคมาเลยดีกว่าเนี่ยพลังรวม 19 ล้านไปกับจรวดคู่นะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมย้ำอีกทีขอสัก 200 ไลค์นะครับจริงๆอ่ะอยากจะไปลองกับไอ้พันเมตีแชมป์ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนคิดว่าไม่น่าจะเจอคนเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเนาะเราก็มาลองเท่าที่เราจะลองได้19 ล้านลองกับ 20 ล้านก่อนเลยนะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอีกทีนะครับว่าหลายๆอย่างผมลืมไปแบบเยอะมากนะครับในช่วงที่ไม่เล่นลืมไปเยอะมาก แล้วก็ปกติแล้วก็จำไม่ค่อยอุ้ยรูป skill มันเปลี่ยนนี่หว่า เพิ่งสังเกตมันดูเท่ขึ้นเนาะ <laughs> โอเคเราจะ skill หนึ่งก่อนละกันนะครับ buff ชนะหน้าตาเป็นไงก่อนไอ้รูปเหมือนไอ้รวบรวมปะวะไอ้เนี่ยหัวเนี่ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ ทำไมมันดูกระตุกกระตุกเว้ย นี่คอมใหม่นะเนี่ย แปลกๆไม่รู้เพราะอะไรอ่ะเติม damage นะเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพิ่งฆ่าผม เฮ้ยมันดูกระตุกจริงนะท่านผู้ชมไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมตอนนี้ defense เท่าไหร่ 380,000 กับ 401,000 damage เราเท่าไหร่ damage เรา920,000นะครับเราจะ ulti ซิลแซดลองก่อนละกันเดี๋ยวนะ buff ชนะมันหน้าตายังไงวะน่าจะไอ้ที่อยู่ใต้เท้าหรือเปล่าคือ buff มันยาวมากตอนนี้โอเคไปเลย ulti ซิลแซด โอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ อุ้ย คิดไปเองหรือเปล่าว่า เฮ้ย คิดไปเองหรือเปล่าวะท่านผู้ชม ขออีกที ถ้ามันตีเลเล่ตายแต่มันชนะธาตุเอ้ยไม่ อุ้ย เอาจริงตอนนี้ผมยิ้มมุมปากจัดๆเลยคือผมแบบโคตรถูกใจ damage เลยแล้วนั่นเลยนะผมขออนุญาตลองไม่ ulti ก่อน ขออนุญาตลองไม่ ulti อันนี้ผมมาลองที่พลังใกล้เคียงกันนะยังไม่ได้แบบไปไกลมากกว่านี้นะอ่ะลองได้ไหมไม่ได้ อ่ะลองได้ไหมอ่ะคนที่ลองได้นะครับคือตอนนี้ผมตั้งหน้าจอภาพเคลื่อนไหวอยู่ไงมันก็อาจจะกระตุก นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่านะครับคือคอมกูแรงมากตอนนี้คือแรงกว่าคอมเครื่องเก่าประมาณ 80% นะโอเคทีมหน้าตาแบบนี้นะครับผม ปรับ โอ้ยแต่เราโดนแรงมากนะเอาจริงๆอ่ะเกโรนถ้ามันตีทะลุโล่ได้มันจะดีมากเลยนะ victini เนี่ย แต่ว่ามากับออสอาร์ตมีบวก damage มีอมตะมีเพิ่มค่าความโกรธอยู่แล้วชิวๆนะครับตอนนี้ damage มาเท่าไหร่เอ่ย 670,000 นะครับเติมบริเวณไป ตอนนี้เป็น 780,000 นะครับขอแค่ skill 1หรือ skill 2เอา2แล้วกันมิวทูเกาะมันแพ้ธาตุไฟขอ skill 2 สืบ อุ้ย ทำเป็นเล่นไปนะผู้ชม ทำเป็นเล่นไปนะเอาจริงนะ buff ชนะช่างแม่งแล้วคือผมมองไม่ออกนี่หรือเปล่าที่มัน stack ขึ้น2เนี่ย นะครับขอ skill 1ดิ อุ้ย ทำเป็นเล่นนะ นี่ยังไม่ ulti นะ อุ้ย อุ้ยทำเป็นเล่นนะ คือเราปิดเขาได้นะแต่แบบเราดู damage อยู่ไงถ้ากด speed นำๆแล้วได้ตีรัวๆจะเป็นยังไงวะเนี่ยแบบ speed เยอะๆอันนี้คือย้ำอีกทีนะว่าค่าสายฟ้าคือแบบยังไม่ได้กดอะไรนะครับคือมีแค่2อันแล้วแบบเน่าๆเลยนะอ่ะย้ำ ย้ำย้ำ ย้ำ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  อ่ะคือจะเอาแค่ victini ตีตัวเดียวพอนะครับ อ่ะ ไม่ตีด้วย ดูดิ ดู damage ด้วยผู้ชม อ่ะ ช่วยหน่อยแล้วกันโหไม่เข้าเลย เติม damage ไป คือเราปิดมิวเกาะได้นะท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมแต่ผมไม่ทำไม่เฉย แบบเนี้ย <laughs> แรงจังวะ ท่านผู้ชมอันนี้ stack 4แล้วป่ะเนี่ยเห็นป่ะเลข4ดูเลขดีนะผู้ชมเลข4อ่ะ ปาบเข้าไปโอ้โห เฮ้ย ทำไมเล่นไปนะแรงจริงแต่บางแบบ โอ้โหมันหายเลยเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูที่พลังเยอะกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วกันไม่ได้การและโคตรแรงเลยไม่รู้จะแรงไปไหน คือไม่รู้คิดเองหรือเปล่าด้วยอ่ะ24ล้านลองไม่ได้อ่ะ25ล้าน แต่ข้อเสียเห็นชัดเจนมากว่าโคตรบางโคตรบางนะครับต้องยัดของเพิ่มจริงๆนะครับผมต้องยัดของเพิ่มจริงๆคือ มันไม่ใช่ตัวหลักด้วยแหละคือแค่นี้ผมก็โคตรว้าวเลยนะคือ damage มันโอเคมากอ่ะมันโอเคจะจัดเลยอ่ะ โอเคพลังเราน้อยกว่าแล้วนะเมื่อกี้ก็น้อยกว่าแต่น้อยกว่าไม่เยอะไงโอเคเคลียร์โลกก่อน คือคิดว่าเจอทีมบินยังไงก็หมู ผมคิดว่าหมูล้านนะครับหมูแบบหมูสับเลยอ่ะขอลองก่อนแล้วกัน สิบฉับตอนนี้ damage เท่าไหร่เช็คก่อน 740,000นะครับ victini กูไม่ได้ตีสักทีฮัลโหลแม่งเร่ง turn หรือเปล่า ไม่ตีดีฮัลโหลบักหำ แม่งจนเปิดอมตะเนี่ยขอ ลองก่อนนี้อุ้ยทำไมเหมือนดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่รอบนี้ หรือเปล่า เราจะไม่ตีนะ อยากเปิด auto อะอยากรู้ auto มันจะทำยังไงแต่แบบกูหมั่นมากโอ้โห24 ล้านกับ19นะจ๊ะ ขอ ช่วยทำ damage หน่อย ช่วยทำ damage หน่อย นี่ไม่ได้ ulti เลยนะ ไม่ได้ ulti เลยนะน้อง ว่าต้องแลกอะเนาะ ท่าน <laughs> ผู้ชมคิดว่าไงวะ damage มันแรงปะ เอาจริงๆนะแบบ โง่ๆเลยผมว่าแรง <laughs> อาจจะมีคน เห็นต่างก็ได้รอบสุดท้ายท่านผู้ชมเราจะไม่ไปไกลกว่านี้เพราะว่ามันบางจริงๆนะครับโดนแรงมากเราก็โดนแรงเช่นกันนะครับอันนี้25ล้าน เอ้าทีมเดิมผมจะขึ้นปกเลย victini master แม่งโคตรแรง นะครับอาจจะตัดเขาแม่งออกก็ได้ <laughs> นี่มันแรงจริงนะไม่รู้อ่ะยูโนวาลองนี้แต่ถ้ากูไม่ตายก่อนนะคือเสี่ยวตายคือมันบางคือมีสิทธิ์ตายสูงมากนะครับเคลียร์โลกก่อนแล้วกันนะครับ ปาบเข้าไปหูไม่เข้าว่ะขอเติมก่อนเติมก่อนอย่าเพิ่งนะขอตรงข้ามใจเย็นนะขอเติมก่อนนะครับผมอยากจะลอง ulti ใส่ยูโนวามากตอนนี้ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายขอร้อง อย่าใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ตายไปหนึ่งโอเค ลอง defense เท่าไหร่ defense 300,000มันดูไม่ค่อยเยอะแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่เข้าไป หุย ไม่เข้า กูว่าแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ victini Master สำหรับผมผมมองว่าเอ้ยมันแรงดีนะ คือยูนว่าตอนนั้นมันแข็งเกินไป เดี๋ยวรอบหน้าลองอีกทีนะครับ ผมขอปลดเพิ่มก่อนจะปลดซิลยีนไหนวะซิลยีนมันคืออะไร อันนี้เพิ่ม damage 20 นะ แล้วก็จะปลดคุณสมบัติช่อง 2 3 แล้วก็จะเปลี่ยนนิสัยนะครับ จะลองจัดเต็มเท่าที่เป็นไปได้ดูนะครับ ส่วน ตรงนี้อาจจะแค่กดสายฟ้า ผมอาจจะไม่ยัดใบแม็กให้นะครับ เพราะว่าผม งกนะครับ คือมันหาค่อนข้างยากอะเนาะนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เยอะกว่านี้แล้วก็จะมาลองอีกทีนะครับ เอาพลังสัก 7-8 ล้านแล้วกัน แล้วก็จะไป rematch กับไอ้ยูโนวาตัวนั้นใหม่ คือมันหนาเกินไปว่ะ ผมเอาไม่ลงจริงนะครับ คือหลายๆตัวที่ไปลองกับมันอะแม่งตีแทบไม่เข้าเลยเว้ย นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องช็อกบอลด้วยนะครับ ขอสัก 200 ล้านเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับ ส่วนตัวเป้าเดี่ยวกับประดับ Thunder รอก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทำประดับ Thunder เพิ่มก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำเลยเล่นแต่โตเกียวกูนะครับ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย